เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่ผม BBQ Gamer กันอีกครั้งนะครับ หลังจากผมแต่งตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาในไซส์ใหญ่สุดเลย ผมขอเรียกว่าเป็นไซส์พี่ใหญ่ละกันนะครับ มีไซส์น้องเล็ก ไซส์พี่คนกลางแล้วก็พี่ใหญ่คนนี้นะครับผม และอาวุธหลักๆของเราก็จะมี M60 แล้วก็ RPG นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระเบิดกับดักวางพื้นนะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นโล่ป้องกันนั่นเองนะครับ และ skill เสริมของเขาก็จะเป็นการพุ่งชน Charge and Slam นั่นเองนะครับผม หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ไปเล่นไอตัวไซส์ medium ไซส์กลางนะครับ พี่คนกลางเนี่ยแพ้ตลอดเลยนะ มาดูกันว่าคลิปนี้เราจะชนะได้หรือเปล่านะครับ Let's go man Let's go bro
Rainbolt 1, let's move.
I wonder whether our contestants brought their rain gear.
ตัวใหญ่นี้ มันสไลด์
And a flashlight. It's dark and stormy in the arena.
ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่า
We've rebuilt the arena and populated the match.
อุ้ย
These contestants bring just as much destruction.
โอ้โห เพื่อนเราเดินผ่านไปได้ไงวะ
Our contestants must be getting to know each other's strengths and weaknesses because we've got our first elimination.
อยู่ ข้างหลังเนี่ย อ่ะ ไปตายแท้ๆอีกแล้ว
The battle lines are drawn. The Big Splash are looking for admission to Vault 1.
ชุบหน่อยพวก Thank you ใครกำลังยึดจุดอยู่ฮะ RPG RPG ต้องจัด RPG ให้มันหน่อยละเรียบร้อย โอ้ย แล้วมันจะบวกผมอะไรตั้ง 2-3 คนเนี่ย มันอยู่คนละตี้กันเนี่ยพวก เอ้าฝ่ายเราตายหมดแล้วนะ
And now the Big Splash's last contestant is trying to avoid elimination and a full team wipe.
พี่คนโตยังไม่ได้สำแดงผลเลยฮะ โอ้ มาแล้วขึ้นไป เฮ้ย มันเอาไปใส่ตู้ลิ้นชักแล้ววะ เฮ้ย มาดิ มาดิครับ เอาไปครับ เรียบร้อยตัวแตก อีกนัดหนึ่ง
Scotty, it looks like they got their wires crossed.
รีโหลดแป๊บ อยู่ไหนอะเพื่อนเราอะ Oh my gosh เรียบร้อย โอ้โห วิ่งไปหาที่ตาย โอ้มันอยู่ข้างบนน่ะ โอ้ลำบากมากเลยฮะ ติดประตู <laughs> ไปติดประตู โอเคตัวแตก
The match is starting to heat up as the Live Wires have started our first cash out.
โอ้โหเดือด มากเลยนะฮะตรงนี้ เซฟตรงนี้แม่ง โคตรเดือดอะ สงสัยต้องเกิดแล้วฮะ เอาไปทางไหนเนี่ย
Look at the big splash.
เพื่อนเรายัง อยู่นะ
One deserted contestant holding down the fort all by themselves.
ตายหมดแล้ว ฝั่งเราตายหมดแล้วครับ ไปไงวะเนี่ยต้องลงล่างอีก ไปจุด A แล้วนะครับผม ต้องดูให้ดีฮะ เผื่อมันจะมีใครมาเล่นงานข้างหลัง เอาไปสิ หัวแตกไปหัวแตก2ตัว
One member of the Boundless is still standing. They'll need to proceed with caution. On the big splash stole a cash out.
Remember, that's illegal in many jurisdictions.
โอ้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  โอ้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 
The Live Wires conducted a high voltage heist, grabbing a cash out with shocking ease.
อยู่ไหน วะเนี่ย แตก
That gamble paid off big time.
ทำไมปืนกลนี้เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยแรงเลยวะ ยิงหลายรอบมากนะกว่าจะตายอะ
In a flood of action, the big splash just stole a cash out.
But will there be consequences?
Yikes, team wipe for the Live Wires.
I think that's what they call Low voltage.
สวย
Impressive steal by the Boundless.
Risky moves, ring forwards.
นี่
Keeps. They've snagged the match's first cash out.
There's no limit to where they can go from here.
โอ้โห2ตัวอีกแล้วครับ เฮ้ยมันมากันทั้งทีมเลยนะ เนี่ยมันมาลุมกันแบบนี้ ตลอดเลยอะ โอ้โหเละครับ
The last contestant for the Boundless is in survival mode now. No pressure there. The Boundless are strong-arming Vault 2.
และแต้มแรกเป็นของทีมเราแล้วนะฮะ โอเคกันได้อยู่นะเมื่อกี้นะ ช่วยเพื่อนก่อนดีพวก ไอตัวเล็ก อือหือ มองไม่ค่อยเห็นนะไอตัวเล็กเนี่ย โอ้โห โคตรโกงอ่ะ ตัวใหญ่นี่เห็นชัดนะครับ แต่นั่นแหละมันถึกมากกว่าไง อัดเข้าไปในซอกนั่นแหละอัดเข้าไป ระเบิดสักลูกมีไหม สวยครับผมโอ้โหแม่นอยู่นะ
Live wires will need to reboot.
แม่นอยู่นะอีกนัดเดียวอ่ะ
Team wiped.
That's what I call an alternating current.
อ้าวโดนระเบิด Oh my gosh คิวไป4 แอสซิสต์ไป2มันต้องไปจุด B หรือเปล่า ฮึบ ขึ้นไม่ได้ <laughs> ตัวหนักแท้เนี่ยตัวหนักแท้ขึ้นไม่ได้เนี่ย นี่ จะตายแล้วจะตายแล้ว เรียบร้อย ไปไหนวะไปทางไหนวะ โอเคเพื่อนเพื่อนรอด้วย
The Boundless have commenced a cash out.
อุ้ย อีกแล้วอีกแล้วตัวเล็ก นี่ โดนไปดิ
Only one brave contestant on the live wires is still out there. I usually thrive in those situations, June.
กั้นตรงนี้ไว้ก่อน เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างว่ะ มา อุ้ย โดน เดือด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  ขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ตาย ก็มาดิครับ
Looks like a team wipeout for the big splash.
They might be in hot water now.
That's right, June.
วางระเบิดไป ฮะ
Only one member of the Boundless is still standing. They'll need to proceed with caution.
ต้องไปชุบเพื่อนก่อนอ่ะ อุ้ย
As we pass the half
แตกไป
or an assassin's dagger, or a cheese.
ปึ้มเรียบร้อยตายคู่ไป ขึ้นไปเพื่อน โอเคยังเป็นของเราอยู่ครับ ยังเป็นของเราใกล้จะหมดเวลาแล้วกันเอาไว้พวก ชุบเราหน่อยดิชุบเราหน่อยอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยใหญ่มาอยู่แนวเดียวกันชุบเราหน่อย ชุบเราหน่อย
Uh-oh, only one contestant left for the Boundless.
โอเค แตก อุ้ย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  เรียบร้อยสวยงามครับผม เฮ้ยมันเข้ามาหน้านี้เนี่ย คิวไป10ตัวนะฮะ assist ไป 2ตายไป 7นะครับผม
Bingo! Cash out nabbed by the Boundless.
<laughs> จัดไปสวยงามครับเกมนี้พี่ใหญ่ของเราไม่เลวนะฮะสกอร์สวยๆนะครับได้แต้มมา 7,600 ครับผม โอเคจบกันไปเรียบร้อยสำหรับปืน M60 แล้วก็กับพี่ใหญ่ของเรานะครับตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มกันเลยทีเดียวนะไซส์ที่ผมเลือกมาก็จะเป็นไซส์นี้เลยนะครับอันนี้นะฮะเป็น heavy นะครับมันจะมีน้องเล็กพี่คนกลางแล้วก็พี่ใหญ่ของเรานั่นเองนะครับผมก็ยังเหลือน้องเล็กเดี๋ยวค่อยไปเล่นกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ